เจอเห็ดถ่านจ้ะทุกคน เห็ดถ่าน ดอกใหญ่ๆ เห็ดถ่าน แต่นี่บ่เคยกินเนาะจ้ะเนาะ บ่เคยกิน บ่เคยกินก็เลยบ่เก็บ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเมืองฝรั่ง พามาจอบเบิ่งเห็ด จอบเบิ่งเห็ดผึ้งหวาน แต่ยังบ่เห็นเลย ยังบ่เห็นเห็ดผึ้งหวานจักดอกเลย ชองตะแลน แล้วแต่ปีเนาะจ้ะเนาะ บางปีก็ออกเร็ว บางปีก็ออกช้า นี่มันกำลังจะออก ชองตะแลน กำลังออก เนี่ย โอ้ย ฮอยคนเหยียบ สงสัยจะเป็นข่อยละว่าเหยียบนี่ สงสัยจะเป็นข้อยเองที่เหยียบมัน ชองตะแลน กำลังออก นี่ กำลังออก มีปีหนึ่งเนาะมันออก โอ้ย ออกหลายคัก เพราะว่ามันฮ้อนปีนั้น ปีนั้นแดดดี ออกหลาย ปีนี้ออกช้า นี่กำลังออก กำลังเริ่มออก กำลังเริ่มออก ต้องเบิ่งดีๆ เนาะ ต้องเบิ่งดีๆ มันอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ ชองตะแลน นี่มีอยู่ ชองตะแลน ชองตะแลน นี่ ชองตะแลน เก็บ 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 นี่ ดอกใหญ่ๆ เนี่ย ช่องตะแลน ช่องตะแลนของแท้ มันจะมีเห็ดฝาแฝดเนาะจ้ะเนาะ ฝาแฝดช่องตะแลน เนี่ย ฝนตกดีปีนี้นะ บ่ค่อยฮ้อน เนี่ย กำลังออก กำลังออก เก็บเอาแต่ดอกใหญ่เนาะ ไว้ให้มันใหญ่ ดอกน้อยๆ ดอกงามๆ เนี่ย ดอกงามๆ สงสัยจะเป็นนี่แหละ เดินย่างเหยียบ ว่านี่ย่างผ่านตรงนี้ไปตะกี้นี่ บ่ฮู้ว่ามันมีเห็ด ต้องเบิ่งดีๆ เพราะว่าสีมันคือกับต้นไม้ เบิ่งเจอเห็ดอันนี้ ดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ งามๆ มันกำลังออกดอกอ่อนๆ งามๆ งามๆ มันขึ้นอยู่กับต้นสน เบิ่งโตทากจ้ะทุกคน ทากเมืองนอก โตเป็นแบบนี้ เป็นตาย้านบ่ นี่ งามงามงาม งามงามงาม ดอกอ่อนๆ เจอเห็ดสีส้มจ้ะทุกคน บ่รู้ว่ามันคือเห็ดอิหยัง ดอกสีส้มๆ อยู่กับต้นไม้ที่มันตายแล้ว เบิ่งใกล้ๆ นี่เป็นเห็ดที่เก็บมาวันนี้เนาะจ้ะเนาะ เห็ดช่องตะแลนกำลังออก ช่องตะแลน เพื่อนกลมเห็ดช่องตะแลนกำลังออก แต่เห็ดผึ้งหวานยังบ่ทันออก จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งไว้ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย